วิถีชีวิต วิถีการเดินทาง วิถีงานพัฒนา การเดินทางของกลุ่ม wearehappy เริ่มตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด โดยกลุ่มนักพัฒนาอิสระกลุ่มเล็กๆ ที่เน้นการทำงานเพื่อสังคม ด้านเด็ก เยาวชน ครอบครัว และชุมชน โดยยึดหลักการของความสัมพันธ์แบบมีส่วนร่วม พัฒนาความสามารถ ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างการเท่าทันในตนเอง โดยยังคงมีเด็กเยาวชนครอบครัวและชุมชน เป็นกลุ่มเป้าหมายปลายทางของการทำงานพัฒนา เป้าหมายของ We are Happy เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และหวังให้ทุกคนร่วมกันทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมที่น่าอยู่ ด้วยพลังของความเชื่อที่ว่า หากเราเริ่มต้นทุกอย่างด้วยความสุข สอนให้คนอื่นรู้จักแบ่งปัน และส่งต่อความดีไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงิน แค่ให้เวลา รอยยิ้ม พูดคุยถึงเรื่องราวดีๆ เท่านี้สังคมก็ดีขึ้นได้แล้ว ก่อนที่จะคิดว่าได้ให้อะไรกับสังคม เราต้องคิดว่าสังคมให้อะไรเรามาแล้วบ้าง ฉะนั้นการให้โอกาส ความเป็นมิตร ความจริงใจ คือสิ่งที่เราอยากส่งต่อให้กับทุกคน แต่ก็ต้องอยู่บนกติกาที่ว่า ได้รับอะไรแล้วต้องแสดงออกด้วยการขอบคุณ และเรียนรู้ที่จะมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม We are happy.
สร้างสรรค์การพัฒนา เย้